เดี๋ยวจานเดี๋ยว เอาเปล่า เอาไม่เยี่ยมออกเลย อาจจะตอนมันไปเลยนะ โนเอานั้นแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะ อันนี้ขายให้ของบริษัทด้วยลูก
ถือเอง
พี่สัมภาษณ์น้อง
หนูหนูต้องขอชื่อมันได้ปะ
แต่เป็นเป็นของพี่สาวเขา
อันนี้คือคลิปที่ ที่ว่าใช่ไหม
อันนี้คือเขาลงมา ถือถือ
ช่วยเล่านิดนึงว่าว่าเราสั่งของอะไรไปตั้งแต่วันไหน
อ๋อสั่งเป็นกระเป๋าครับกระเป๋าสะพายสะพายหลัง
อ่า
สั่งไปของมาส่งช่วงประมาณเก้าโมง เช้าอะครับ
ของวันนี้
ของวันวันที่สิบสามครับเหตุเกิดวันที่สิบสาม
อือฮึ
อืม
แล้วก็
แล้ว
ของมาส่งแล้วเขาก็ใส่ตะกร้าไว้ ทีนี้มีของมาส่งอีกเป็นของพี่สาวทีนี้เป็น เขามาส่ง หลายชิ้นอยู่ทีนี้ เขามาแล้วก็มายืนดูในตะกร้า
อืม
ทีนี้เขาเห็นปุ๊บเขาก็หยิบของ
หยิบ
ที่ที่เราใส่ไว้ตั้งแต่ตอนเช้า
อ่าก็คือของเจ้าแรกที่มาส่ง
แล้วก็อ่าของเจ้าแรกที่มาส่ง
อืม
แล้วส่วนของเขาก็เอาใส่ตะกร้าไว้ที่เขามาส่ง
อ่าแล้วเขาก็ ยังไงต่อฮะ
แล้วเขาก็ ขึ้นขึ้นรถแล้วเขาก็ขับออกไปเลย
ก็คือเขาหยิบของที่อยู่ในตะกร้าของเราไปแต่ว่าทิ้งของ
อ่าออก ใช่ครับ ของที่เขามาส่งเขาเอามาใส่ตะกร้าไว้
อ่า อืมแล้วโดยปกติแล้วเนี่ยเวลามาส่งของเนี่ยเขาจะโทรเอ่อเราจะให้เขาใส่ไว้ในตะกร้านี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับเขาจะรู้รู้อยู่ครับ
อืมอืม
มาถึงเขาก็จะโทรมาบอกว่าใส่ตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับอะไรเงี้ย
อืม แล้วตอนนี้เราได้ไปแจ้งแจ้งความไหมยัง
แจ้งไว้แล้วครับ
แจ้งมาแล้วใช่ไหมฮะ
แจ้งไปแจ้งตั้งแต่เมื่อเมื่อเช้าเนี่ยครับ
เมื่อเช้า
ใช่ครับ
อืมแต่ว่าเราก็ เอ่อพอจำทะเบียน อะไรได้ไหม
ทะเบียนมันมองไม่ไม่ชัดอะครับรถอ่าแต่ทีนี้
ไม่ชัด
รู้รู้รู้ชื่อ คนที่มาส่งแล้วอะครับ
อืม
เพราะว่าเช็คจากพัสดุที่มาส่งรอบสองอะครับ
อืม
อ่ามันก็จะขึ้นชื่อคนมาส่งอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเบื้องต้นเขาได้มาติดต่อเราติดต่อมาหาเราบ้างไหม
ยังไม่มีใครติดต่อมานะครับ อ่าทาง ตำรวจก็เดี๋ยวรอเช็คอีกทีหนึ่งครับ
เป็นกระเป๋า ของผู้ชายหรือผู้หญิงกระเป๋าสะพาย
น่าจะของผู้หญิง
อ๋อแฟนคือแฟนเราเป็นคนสั่งเนาะ
ใช่ใช่แฟนเป็นคนสั่ง
มูลค่าประมาณเท่าไหร่
ประมาณ ไม่กี่บาทสองสองร้อยสามร้อยเนี่ยประมาณเนี้ยครับ
อืม แต่เราก็อยากได้คืนเนาะ
อ่าใช่เพราะ ของ มันก็ไม่ได้ <laughs> ตังค์ก็เสียไปแล้วไง
อืม